สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Far Cry Primal เลยนะคะ part ที่สามแล้วเนาะ เรามาถึงเมืองโอโรสแล้วนะ หาง่ายนะคะ ภายในครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ขอบอก เอ้า เธอทำอะไรอ่ะ
Ha. Wincha.
เป็นเวนย่า แต่ไม่ใช่จากโอรสนี่
Na orospi.
แน่นอน คือถ้าจะถามว่าขโมยมาใช่ป่ะบอกนะ ไม่ได้ขโมยเขาให้มากำไรซื้อซื้อได้เยอะแยะนะจ๊ะ ข้าเดินทางมาข้าชื่อทักค่า
Tigri chawasu tili bayamartis.
ไซร่า อ๋อ นางชื่อไซร่านะ ยินดีที่รู้จักจ้า ข้าเห็นเจ้าในหุบเขากำลังอยู่ในอันตรายจากเสือ
Udam shaos.
เสือมันฆ่าพวก อูดำ ฉันต้องการหูของพวกอูดำ
Washta.
เอาหูมาทำอะไร อีทำไมต้องเป็นหูด้วยอ่ะ อย่างอื่นไม่ได้เหรอ ฟัน สร้อยคออะไรอย่างเงี้ย
Mi.
เจ้ามาคนเดียวเหรอ
Kawa.
ข้ามีที่พัก
Ahati.
อาหาร มาสิ
Guama.
อ๋อ ชวนให้เราไปบ้านนางนะคะ ชวนผู้ชายเข้าบ้านไม่ดีนะ
Guama.
โดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักนะจ๊ะ ไซล่า มาสิ โอเค แล้วก็ไปบ้านเธอนะคะ เป็นคอนโดว่ะ ต่อเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างโหลดนะคีต้องขออภัยด้วย กำลังถึง มาถึงคอนโดนางแล้ว แล้วไม่เห็นมีเตียงนุ่มๆเลยอะ นอนกับหินมาสองสามวันแล้วเนี่ย อุ๊ย กินข้าว มีข้าวด้วยเหรอ นางทำอาหารไว้รอด้วย เอ้า ไม่มีเนื้อย่างเหรออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ กินมังสวิรัติ อ๋อ เอามาให้เลย เฮ้อ โอเค กินก็กิน อยากกินเนื้อ มีไหมอะ โอเค มองดูรอบๆแล้วเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ โอ้แม่เจ้า ผู้หญิงอยู่คนเดียว เจ๋งเลยอะ แล้วเวนจาคนอื่นๆล่ะ อุ้ย
Ul.
อูดำ หัวหน้าเผ่า มันทำลายเผ่าเวนจา
Udam Shajan.
อูดำฆ่าคนของเวนจามากมาย
Winjadamsha.
เอา จริงเหรอ มันฆ่าหมดเลยเหรอ งั้นพวกเราก็ไม่มีที่อยู่แล้วสิ เอาเซ เซ
No.
ตอนนี้พวกเวนจาต่างก็แยกย้ายไม่มีที่อยู่ในแผ่นดินโอรส
Winja. Oros.
อุ๊ย อย่าให้ท่าผู้ชายดิ อย่างเงี้ย ดูดิ จับด้วย แผลมันลึกใช่ไหม
Dansha dubu.
โอ้ย ข้าช่วยนะ นางคงเจ็บมากเลยอ่ะ ถ้าเราไม่ช่วยคงตายใช่ไหม อุ๊ย อย่าไปโดนแรง
Fire.
ไปหาใบหญ้าสีเขียวให้ข้าทิ้ง
Walpa lauba akista.
โอเค เราต้องไปหาสมุนไพรมาให้นางนะคะ แล้วหญ้าที่ว่านี่มันชื่ออะไรอะใบเขียวเหรอเออสีเขียวทั้งทุ่งเลยดูดีแล้วจะไปหาเจอได้ไงอะโอ้ยตายละ โอเคเนาะ ต้องไปหาใบไม้สีเขียวเพื่อมารักษาแผล มันจะอยู่ข้างๆริมน้ำโอเค เราต้องไปหานะ ขอใช้ตาทิพย์แป๊บหนึ่งโอเค เราต้องไปหาใบมาใช่ปะ คือมันสีเขียวหมดอะต้นไม้เพียบอะแล้วจะรู้ได้ไงอะอ๋อนางบอกว่ามันอยู่ริมน้ำเราก็ได้รู้จักคนเผ่าแวนจาแล้วนะ เชื้อสายเดียวกันเนาะแต่ไม่ใช่พวกเดียวกัน เอ๊ะ มันยังไง ขอใช้สายตาทิพย์แป๊บหนึ่งนะ เราสามารถมองเห็นทุกอย่างนะ จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายสีเหลืองบอกนะ สี่เหลี่ยมนะ ส่วนเหลืองอีกอย่างคือเราสามารถแตะต้องได้ ตรงเครื่องหมายคงบอกว่ามีใบสีเขียวที่เราต้องไปเก็บนะ โอ้ชอบมากเลยอ่ะกราฟิกเกมพวกนี้ สมัยยุคหินที่เราไม่เคยเห็นนะ โอเคเราก็มาดูของเลยนะคีมีอะไรเนี่ย มีธนูขวาน คิดว่าไซร่าจะให้เราบางอย่าง เรามี skill มาใหม่นะคะ คือขอเอาอันแรกนี่เป็นสมุนไพรนะ อันที่สองเป็นฉีดยานะ อันที่สามเป็นช่องหลอดหัวใจ งั้นคีขอเอาเป็นหลอดหัวใจแล้วกัน Let's go ไปกันเลย ตามทางอันนี้ที่เป็นสีเหลืองๆนะ รีบด้วย นางจะตายซะก่อนอ๋อ ไปไหนต่อ เคเจอกวางด้วยอะ โหยตอนนี้โอ้ยเราลงไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง ขอใช้ตาทิพย์แป๊บหนึ่ง ตาทิพย์อุ้ยเจอกวางด้วย เดี๋ยวขอจัดหน่อย ไม่เอาดีกว่า สงสารมันเรารีบไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไซล่าเป็นไรมากกว่านี้นะ ขอใช้ตาทิพย์ด้วยนะ เนาะ โอเคอยู่ฝั่งนู้น คือต้องให้ได้สี่อันนะ โอเคนะ เดี๋ยว มีอะไรไหม อาจตาทิพย์อาจจะยาวไปนิดนึงนะอะไรเงี้ย อุ๊ย ได้ยินเสียงหมีอะ เสียงคนด้วยแหละ ตรงไหนเนี่ย โอเค อุ้ย เจอแคมป์ด้วยนะคะ โอเค เราเจอแคมป์ของเราเราสามารถมาพักผ่อนได้นะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูจะไปหาที่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าริมน้ำอุ้ยมีก่อไฟด้วยครับ โอเค ไปต่ออะไรดีวะ เราต้องตามจุดเหลืองๆไปนะนู่นนะ อ๋อ อยู่ตรงข้ามนู่นต้องว่ายน้ำไปใช่ปะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บไอ้นี่ก่อน เพื่อที่จะทำธนูนะคะ ไม่งั้นเราไม่มีนะ ใช้ไปก็หมดไปนะ กิ่งไม้ อุ้ยมีเต่าด้วยอะ โอเค ใช้สายตาทิพย์แป๊บหนึ่ง อ๋อ ดอกสีแดงอยู่ฝั่งนู้นนะ เราต้องไปเอามันใช่ไหม โอเค วิ่งเลย อุ๊ย อูดำมนุษย์กินคน เราต้องจัดการ นี่ อีกตัว โอ้โห นี่ เฮดช็อตเลย เป็นไงล่ะ โอเค นี่ใช่ไหม ดอก ไอ้นี่ใช่ไหม ที่ช่วยรักษาได้ โอ้ย ดูดิ มันกินคนน่ะ คือสัตว์มีตั้งเยอะตั้งแยะ ใบมงใบไม้ ทำไมไม่กิน มากินเนื้อคนอร่อยตรงไหนเนี่ย โอเค โอ้โห มัน ในแมปมันมีอะไรแดงๆอ่ะ เดี๋ยว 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 จัดการ เดี๋ยว โอ้ เราได้มาแล้วนะหนึ่ง อ๋อ หมาไอ้นี่ นี่ ฟาดหัวทีเดียวตายเลยอ่ะ โอเค มีอีกไหมอ่ะ เราก็ได้สมุนไพรสีเขียวแล้วนะคะ เหลืออีกสามอันนะ ต้องไปเอา โอ้โห เดี๋ยวขอค้นตัวพวกนี้ก่อน อุ้ย มาอีกแกดี มามา โอ้โห มาอย่างนี้ไม่ไหวนะ ไม่อยากทำเลยอ่ะ สงสารมันอ่ะ โอเค เราก็ได้แล้วนะ โอ้ ดูดิ ขาดท่อนเลย โอ้โห แขวนไว้เลย โอ้โห ตากแห้งเอาไว้กินเลยอ่ะ ดู โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น พวกนี้นี่ โอเค นี่ได้อันนึงละ อันที่สองนะ โอเค เรียบร้อย มีอีกไหม เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ใช้ตาทิพย์อ่านี่อีกอันหนึ่ง โอเค สามอันแล้ว อีกอันนึงเนี่ยอยู่ไหนอะ นู่น เอ๊ะ เมื่อกี้เราทำไมไม่เห็น โอเค ต้องข้ามไปฝั่งนู้นอีก เซ็งเลย รีบๆ โอ้ย นี่อะไรอะ โอเค โอ้โห ดอกบัวสีฟ้า โอ้โห มีด้วยเหรอ โอเค ข้ามไป ไหนอะดอกนี่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเลย เดี๋ยว ได้ยินเสียงอะไรเหมือน เหมือน เดี๋ยว เดี๋ยวในแมปมัน อุ้ย นั่น เจอมนุษย์กินคนอีกแล้ว จัดการ นี่ เอา มานี่มา นี่ เรียบร้อย โอเค ในแมปมันเห็นป้าสีแดงอ่ะ อ๋อ มีเสือกับ เสือกับอะไรนะ มาสิ มาดิ มา มา เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งเรียบร้อย อยู่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียง อ๋อ นู่น ฝั่งนู้น โอเค จัดการยิงก่อนละกัน เอามันก่อน ก่อนที่มันจะจัดการเรานะคะ ไม่ไหว เราต้องรีบ ไม่งั้นมันมาหาเรานะ โอเค นี่เรียบร้อย โหย โอ้โหย ได้เนื้อหมาป่าด้วย จัดการ แล้วก็อะไรอีก นี่ ยากลัว ได้สองประเด็นนี่ได้สองอย่างทีเดียวเลย โอเคเราได้แล้วนะ เราต้องกลับไปหานางนะ ไม่งั้นเดี๋ยวนางตายนี่อีกอันหนึ่งโอเค อันนี้อันที่สี่แล้ว เอาไม่เลยละ อันที่ห้าละ โอเคนะคะ เราต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวนางจะเป็นไรตายซะก่อนนะ โอเคไปกันเลย อุ้ย อันนี้ศพนี้ยังไม่ได้ค้น เดี๋ยวขอค้นก่อน ไปดีกว่า เร็วเลย ต้องไปจากที่นี่ให้เร็วๆ มีอะไร อุ้ยดูหัวขาด น่ากลัว คือกราฟิกที่นี่นี่ คือเราได้เห็นอะไรใหม่ๆนะ เกือบของสมัยก่อนเมื่อยุคหินนู้นน่ะนะคะ คีว่ามันน่าสนใจดี ถ้าคีอยู่นะ คีก็ชอบที่จะอยู่นะ แต่เสียดาย ถ้าต้องมานั่งทำธนู แล้วก็มานั่งทำอะไรอะขวานเองโหไม่ไหวอะมั้งเนี่ย ในชีวิตก็เคยเหมือนกันนะ อยากไปอยู่ป่าสวนไร่อะไรเงี้ย ทำไร่ทำสวน อุ๊ย ได้ยินเสียงอะไรอะ อุ๊ย เอ้า เฮ้ย มาแบบนี้ โอ้โห เล่นแบบนี้ได้ยังไง ตกใจหมดเลย โอ้ย เจ็บ นี่ นี่ เอาไปกิน อีกตวง อีกตวง มา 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 วิ่งมา นี่ เฮดช็อตเลย เป็นไงล่ะ โอเค นู่นอีกตวง อย่าหลบ อย่าหลบ เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ถึงได้หลบจังเลย โอ้โห ไกลไปแฮะ เอาธนูหมด เออ แม่เจ้า เดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ก่อน ไม่งั้น ไม่มีธนูจ้า เธอ เธอรอฉันก่อนนะ รอฉัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันก็ทำธนูได้นะ ไม่ทำ โอ้ยได้ตั้งแปดอันนะ เดี๋ยว ฉันจัดการนายแน่ ไม่ต้องกลัว อย่าหลบ นี่ เป็นไงล่ะ โอเค เรียบร้อย ค้นหาศพ ไปต่อเลย เจออะไรเมื่อกี้ ตาทิพย์อีกแล้ว โอเค เจออีตาอีตานี่ เอาอีก แม่แอบอยู่ได้ ขอธนูคืนได้ไหมอ่ะ ยิ่งไม่มีด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเอาไปให้นางเลย โอเค อือหือ ดูดิ ไอ้ที่เหลืองๆนั่นน่ะ เราน่าไป คือเราเนี่ย มันมีจุดเหลืองๆ แล้วให้เรากลับไปหานางนะ ไปดูแล โอเค เราเป็นผู้ชายนะ เราก็ต้องดูแลผู้หญิงใช่ไหม โอเค เรียบร้อย คือต้องไปอาศัยเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ เฮ้ย ถ้ำตรงไหนเนี่ย เข้าไปดูดีมะ เผื่อจะมีอะไรไว้จุดไฟแป๊บหนึ่ง มันต้องมีอะไรบ้างแหละนะ คืองกไง ไหนๆมาแล้วก็แวบซะหน่อย เอ้า ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มี ทำไงอะกลับ โอเค ไปอีกฝั่งแล้วกัน เมื่อกี้เรามาฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ โอเค งั้นก็เข้าไปดูเลย ลึกๆ ชอบลึกๆมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาโผล่อีกที่หนึ่ง ตรงไหนวะ ออกไหนเนี่ย กลับได้ไหมอะ ไม่กลับ กลับ หรือไม่กลับ กลับดีกว่านะ โอเค คือเมื่อกี้มันใช่ทางออกอีกฝั่งใช่ไหม มันมีแต่ออกตั้งสามทางอะใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราไป โอเคเราก็มาถึงแล้ว เอายาไปให้นาง ไม่ใช่ยานะสมุนไพร คงจะช่วยเธอได้นะ โอเค ให้นางเลยแล้วกัน ไซล่า นี่สำหรับแผล เอามันเป็นสีขาวอ่ะ ไม่ใช่เขียวอ่ะ เอา เอาเข้าปาก ก็มันไม่มีครกอะนะ ทำไงได้ ก็ต้องใช้ปากแทนแล้วกันเนาะ
Sharja Tanhi Chlauta.
วันนี้ได้ยินเสียงร้องดังมาก ได้ยินไหม
Hu Chlawat.
เสียงร้อง คือเราได้ยินหมดอะ เพียบเลยอะ หมาเอ่ย เสือเอ่ย อะไรเอ่ย เอา เคี้ยวเสร็จคายใส่มือนะจ๊ะ
Dubu.
ให้กินต่อใช่ไหม หรือว่ายังไง โอเค ไม่กินนะ เหลือเดนอะ ไม่ชอบจ้า กดไปที่แผล โอ้โห โอ้ยแม่เจ้า โอเค มันลึกมากอะ เจ็บอะ ขอกัดหมอนหน่อยได้ไหม อ้าว ไม่มีหมอนใช้ไม้ไปแทนแล้วกันเนาะ โอ้ย เจ็บมากเลยอะ ร้องเหมือนกำลังเสียสาว โอ้โห เสร็จแล้วเหงื่อแตกเลยดูสิ เอาใบไม้ไปปิดแผลนะคะ โอ้ย อื้อหือ กดเลย นี่
Washed.
ขอบคุณ โอเคนะคะ ขอดูรถรอบๆหน่อยนะ โอเค คือต้องการที่จะดูรอบเมืองนี้
Palkubayata.
ข้างนอกนั่นมันอันตราย มีทั้งหมาป่า หมี
Hers. Udam.
อูดำ
Salwatij.
ในหุบเขานี้เจ้าจะปลอดภัย ตามหาเวนย่าคนอื่น
Winjawa.
แล้วบอกพวกเขาถึงที่แห่งนี้ โอเค คือเราต้องออกตามหาคนเผ่าเวนย่านะ แล้วให้มาที่นี่เนาะ ใช่ป่ะ ใช่ ก็คือ โอเค หาพี่น้องเราเผ่าเวนย่า ทักค่ะ บอกว่าที่นี่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา โอเคนะคะ เราต้องไปต่อนะ ภารกิจเยอะแยะ นั่นไง เราก็ต้องสำรวจเมืองนี้ คีต้องขอจบแพทนี้ก่อนนะคะ ลาก่อนค่ะ เจอกันแพทหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ